สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและคุณแคนอติรุจนะครับ
ครับผม
เราสองคนนั้นจะมาพบกับผู้ชมทางบ้านนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้ 11 นาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
ครับ
แคนครับ เปิดด้วยเรื่องราวของการอัปเดตภาพยนตร์ใหม่ๆ กับทางเครือโรงภาพยนตร์ Major Cineplex กันดีกว่านะครับ สัปดาห์หน้ามีหนังถึง 2 เรื่อง 2 รสด้วยกันนะครับกับเราครับแคนครับเวลาเราไปดูหนังโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะซื้อถังป๊อปคอร์น
ใช่
แล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็เทปที่แล้วเนี่ยเราสองคนพูดกันว่าโดยเฉพาะแคนบอกว่าบางทีเรากินไม่หมดนะ
กินไม่หมดแล้วก็มันก็ไม่กรอบ
ตอนนี้ Major Cineplex เขาเด็ดนะครับ
ใช่ครับ
เขานำเอาป๊อปคอร์นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ บรรจุลงรูปแบบของซองแล้วครับ
ไม่
แถมยังมี 3 รสชาติให้เลือกนะครับ
ครับ
รสชีสรสข้าวโพดปิ้ง แล้วก็รสคลาสสิกนั่นเองครับ
ครับซึ่งต้องบอกว่าใครอยากกินตอนนี้เนี่ยนะฮะยังไม่มีจำหน่ายนะครับแต่ถ้าเกิดอดใจรอไม่ได้จริงๆ อยากชิมเนี่ยเพียงแค่คุณซื้อชุด Popcorn Movie Set นะครับเซตใดก็ได้ครับในราคา 290 บาท รับฟรีไปเลยครับ 1 ถุงพร้อมกับน้ำอัดลมนะครับเฉพาะในโรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex สาขาที่ร่วมรายการเท่านั้นครับตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นครับมาถึงช่วงแรกของรายการของเรานะครับแน่นอนว่าเราจะทำให้คุณเร้าใจไปกับการประมวลกระแสฮอตฮิตทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิงคุณจะไม่ตกข่าวแน่นอนติดตามช่วงนี้เลยครับ Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
You best start believing in ghost stories.
ดูท่าทางแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่อง Pirates of the Caribbean จะต้องเดินหน้าต่อไปโดยไม่มี Jack Sparrow ซึ่งนำแสดงโดย Johnny Depp ซะแล้ว เพราะล่าสุดทางโปรดิวเซอร์อย่าง Jerry Bruckheimer ได้เปิดเผยว่าภาพยนตร์เรื่อง Pirates ที่กำลังถูกพัฒนาอยู่นั้น จะไร้เงาตัวละคร Jack Sparrow ค่ะ
Pirate's life.
โดยเจอรี่ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านหนังสือพิมพ์ The Sunday Times ว่าขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกับนักแสดงสาว Margot Robbie โดยบทประพันธ์ที่กำลังเขียนอยู่นั้นจะมี 2 เวอร์ชัน ส่วนจอห์นนี่เดปจะกลับมารับบทเป็นแจ็คสเปโร่หรือไม่นั้น ณ จุดนี้ยังไม่ ส่วนเรื่องของอนาคตยังไม่แน่นอนค่ะ ส่วนป๋าจอนนี่พักหลังๆก็กำลังวุ่นหลังจากต้องขึ้นศาลเพื่อฟ้องร้องอดีตภรรยาแอมเบอร์เฮิร์ดในข้อหาหมิ่นประมาท นอกจากนี้จอนนี่ก็ยังได้ระบุในชั้นศาลอีกด้วยว่าเขาหวังว่าจะได้เล่นตัวละครแจ็คสเปโร่ไปยาวๆ จนกว่าเขาจะยุติบทบาทด้วยตัวเอง เพราะเขาอยากให้ตัวละครที่เขามีความผูกพันมานานกว่า 20 ปี ได้รับการลาจอที่สมบูรณ์แบบค่ะ ส่วนภาพยนตร์ภาคที่ 6 ของ Pirates นั้นเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนโฉมเลยทีเดียว เพราะเป็นการแนะนำแก๊งโจรสลัดสาวๆ ซึ่งนำทีมโดย Margot Robbie ซึ่งจะโคจรมาร่วมงานกับ Christina Hodson ผู้ประพันธ์บทเรื่อง Birds of Prey อีกครั้งค่ะ
That felt pretty great.
โอ้โห ต้องยอมรับเลยนะ ข่าวแต่ละข่าวเนี่ยทีมบกของเราเนี่ยแรงจริงๆ
ถูกต้องครับ
แต่นั่นคือความโดดเด่นของช่วงสลอยบีทของรายการเซลลูลอยด์ซึ่งห้ามพลาดทุกประการทุกสัปดาห์ครับ
ช่วงหน้านะครับ ใครที่ชื่นชอบหนังสงครามที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงนะฮะ ต้องติดตามเรื่องนี้สักครู่เดียวครับ กับ Operation Mincemeat ครับ